พามาชมครับวันนี้ครับ3คันหล่อๆครับผมนี่ครับเริ่มกันที่คันแรกก่อนเลยครับผม Land Cruiser Prado 150 นะครับคันนี้ครับกันชนหน้า ARB ครับโช้คครับ Fox 2.5 กันแข้ง JAOS นะก็ใครใช้รุ่นนี้ครับผมรับจบเนียนๆนะครับผมช่วงล่าง AHC ยังอยู่นะครับคันนี้มีล้อ KMC ด้วยนะครับผมยาง Cooper AT ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาทำคลิปให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่ะถัดมาครับเจ้าไดโนเสาร์ครับผมคันนี้ครับก็ได้ทำการครับเพิ่มน้ำหนักเข้าไปเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้านะครับมีวินหน้าด้วยแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมี bed rack ด้วยนะก็มีเต็นท์หลังคาด้วยนะครับก็ทำให้การขับขี่เนี่ยมันย้วยโค้งไปหน่อยนะครับแล้วก็อยากจัดครับความสูงขึ้นมาอีกนิดนึงครับจัดให้ครับผมนี่เรามาดูกันครับ ตรงรุ่นนะครับมีลูกหมากกันโคลงครับครบเลยปรับระยะอีกคันนึงครับ Land Cruiser 80 ครับคันนี้สเต็ปยกเนี่ยประมาณ6นิ้วนะครับ แล้วก็คันนี้ครับ ทีเด็ดเลยใครหาอยู่ครับผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับก็คันนี้เนี่ยผมเบิกทั้งคันนะครับกันชนหน้าบันไดไซส์เรียว rack เป็นอลูด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวถังเนี่ยเดิมบางครับล้อเบิกยาง KM3 เบิกนะครับ นี่ครับ rack ครับ ตัวท็อปสุดครับยาวสุดนะครับแล้วก็ที่เด็ดครับกันชนหลังครับชิ้นเดียวเนี่ยก็เกือบ 80,000 แล้วนะครับผมสเปคพร้อมเดินทางครับสนใจสอบถามเลยเพิ่มเติมได้ครับ